สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะบีมก็จะมาแต่งชุดลัวะให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้คือบีมแต่งหน้าทำผมเสร็จแล้วนะคะ ในระดับหนึ่ง <laughs> ไม่ใช่มืออาชีพนะคะ แต่งได้เท่านี้นะ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ แล้วบีมก็เอาหีบสมบัตินะคะ ก็คือหีบแต่งตัวของบีมนั่นเองนะคะ จะมีอุปกรณ์การแต่งตัว อุปกรณ์ของชนเผ่าลัวะนะคะ แล้วก็เสื้อผ้าของชนเผ่าลัวะของบีมนะคะ บีมก็จะเก็บไว้ในนี่นะคะ แยกไว้นะคะ จะไม่ให้ปนกับเสื้อผ้าอย่างอื่นนะคะ เวลาจะใช้จะได้หาง่ายนะคะ นี่ โอเค เปิดได้แล้วนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นตุ้มหูบีมนะคะ อันนี้ผ้าถุงบีมนะคะ แต่ว่าวันนี้บีมจะเลือกใส่เสื้อสีดำนะคะ ในการเอาขาวหรือว่าดำดีอะ แล้วนี่เป็นสร้อยคอบีมนะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นเงินเม็ดนะคะ เดี๋ยวเราไปแต่งตัวกันเลยค่ะ ต้องแน่นๆ วันนี้จะใส่เสื้อสีดำนะคะ แล้วก็จะใส่สร้อย ตอนนี้บีมก็แต่งตัวเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ใส่ผ้าถุงนะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้บีมจะไปทำคลิป